สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกับ Nang Mew Channel เด้อพี่น้องจ๋า ผู้ใดโชคดีนะคะ โอ้ย ทางนี้นะสลบค่ะ แต่ว่าก็ได้พอบ่ได้จกทุนเจ้าของเนาะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะ มันหมานเนาะค่ะ ผู้ใดถืกรางวัลก็ดีใจนำเด้อค่ะ ผู้ใดบ่ถืกก็สู้ใหม่ค่ะ ชีวิตเรายังมีงวดหน้าเสมอ แม่นบ่พี่น้องจ๋า มื้อนี้มาหยังก็จะมาแบบว่าในอารมณ์แบบรางวัล รางวัลเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า กินส้มตำคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า มีปลาแซลมอนทอดนะจ๊ะ แล้วก็ข้าวปุ้น ผักบรอกโคลีลวกนะจ๊ะ ส้มตำอยู่ในครกจ้ะพี่น้องจ๋า ยังบ่ทันได้เท มาแบบว่าฟ้าวๆเลย อยากเว้านำพี่น้องก่อนนะคะ เทฮึบเลยค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ย เท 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 นี่แหละค่ะ ว่าจะกินสด ปลาแซลมอนสด เอาไปในสะก้อนครก แต่ว่ากะยับตูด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 เข้าไปหาพี่น้องใกล้ๆ มันนี่ เดี๋ยวพี่น้องจ๋า มา จวดๆนำกันนะคะ ผักชีลาวน้องแม่ไปซื้อมาพี่น้องจ๋า เนี่ยกำเนี่ย เนี่ยกำเนี่ยน้องแม่เอาออกมาน้อยนึง มื้อนี้สิกินบ่หลายจ้ะ เพราะว่ามีปลาแซลมอนอยู่ ก็สิเน้นปลาแซลมอนนะจ๊ะ อ้าว น้องแม่ลืมแรเด็ดนะจ๊ะ เดี๋ยวไปเอาแรได้กันนะจ๊ะพี่น้อง อ่ะจ้ะ เนี่ย หมากแรดิชนี่จ้ะ หมากคล้ายๆอัน โอ้ย จะว่าหัวไชเท้าแดงก็ได้เนาะพี่น้องจ๋า หัวไชเท้าแดง เพิ่น เฮ้ย มาพี่น้องจ๋า มีส้มสามหน่วย น้ำลายแตก ผักชีลาว ชีลาวก็ไว้นี่ละ ไว้ในจานนี่ละ จานฮองนี่ละนะจ๊ะ ส้มเนี่ยก็เอามาไว้ถ้าแก้เผ็ดจ้ะ ปอกซะก่อนเด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิหาว่ากินบ่ปอก เอ้ย เป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ได้หยังกับข้าวเนาะจ้ะ มื้อนี้กินแล้วก็สิไปเฮ็ดงานต่อเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า รางวัลก็ถูกนิดๆหน่อยๆก็เนาะจ้ะ เอาตามนั้น ตามได้เนาะค่ะ ดีใจนำเพิ่น <coughs> เพิ่นถืกหลายก็ดีใจ ข้าวปุ้นได้ไหม มา ปลาแซลมอนทอดโรยเกลือนะจ๊ะ เนี่ย บรอกโคลีลวก ลวกแล้วค่ะ เปิดถุงของขวัญก่อน โอ้ย ลืมบอกพี่น้อง ได้ของขวัญมาพี่น้องจ๋า ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ที่หิ้วมาเนาะค่ะ แม่นหยังวะติพี่น้องจ๋า ยิ่งกว่าได้ทอง ยิ่งดีใจยิ่งกว่าถูกเลข สิบอกให้ แทนแทนแทน <laughs> พี่น้องจ้า ถึงแม้ได้บักหุ่ง พี่เพิ่น อันป้าเจ้าของนี่แหละค่ะ เพิ่นมาแต่เมืองไทยเนาะ มาฮอดเมื่อวันอาทิตย์ เพิ่นหิ้วมาฝากเบิ่งแหน่พี่น้องจ้า คันแม่นซื้ออยู่นี่นะคะ เกือบ 40 ยูโรเด้อพี่น้องจ้า หน่วยนี่ สิบอกให้ ไม่ใช่ว่าจะได้กินง่ายๆ นะคะ เมียฝรั่งทำไมกินแต่ส้มตำเหรอ กว่าจะได้กินส้มตำนะคะ หมดไปเป็นพันเลยค่ะ ปลาแซลมอนเนี่ยว่าถูกกว่า นั่นแหละค่ะ นั่นแหละ เล่าให้ฟังซื่อๆ ดอก เนาะ เมียฝรั่งอยากกินตำบักหุ่งอะ มาเด้อ เว้าหลาย บักหุ่งข่อยสิเหยแล้ว มันสิคายเครื่องซะดอก จับบักหุ่งก็บ่ต้องล้างมือ ช่วยต่อโลด โทรหาพี่สาว เพิ่นบางน้ำ เพิ่นว่า น้อยๆ เพิ่นเอิ้นน้องน่ะ เพิ่นเอิ้น NangMew นะ <laughs> เฮาเบิ่งคลิปตัวยามใด โอ้ย น้ำลายเฮาแตกนะ มีโอกาสเนาะค่ะ สิกลับไปตำสู่กินเด้อ เฮากินรวมวงกันแซ่บๆ เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ คิดฮอดคิดถึงเบิดซุคนนะ อยู่เมืองนอกเนี่ย อาหารชั้นเลิศเลยเด้อ สิบอกให้ ตำบักหุ่งเนี่ย ส้มตำสิแซ่บหรือบ่แซ่บมันขึ้นอยู่กับปลาแดกเด้อพี่น้องจ๋า ปลาแดกแซ่บนี่ก็แซ่บแท้ๆบ้านเฮาโอ้ยปลาแดกโหน่งเนาะ โหน่งนัวพี่น้อง โอ้ยแซ่บ มัน บรอกโคลีลวก อยากกินผักกระเดา เฮ็ดแห้งไว้กินได้เด้อค่ะ สิเมือกินเมืออยู่บ้าน แซ่บแซ่บ หนังปลาแซลมอน ปลาแซลมอน ปลาแซลมอน แก้เผ็ด ส้มเขียวหวาน อันนี้ปลาแซลมอน เนื้อปลาแซลมอนทอด ตอนแรกทาปากแดงแดง กินไปกินไปปากหายเบิดพี่น้อง จะว่ามันไปไส จะว่ามันไปไส ปาก NangMew แดงๆ เช็ดออก เดี๋ยวจะไปซื้อแบบว่า 24 ชั่วโมงเลย มันมีออก มันหยังวะติ อิ่ม แล้วแม่ก็สิใส่กล่องไว้ โซยตอนตี 1 จ้ะพี่น้องจ๋า ใส่ตู้เย็นไว้ กินบ่เคยเบิดจักเทื่อดอก แต่ก็เต็ม แต่ก็บ่เคยถิ่ม พี่น้องจ๋า เอาใส่กล่องไว้ เที่ยงคืนอะเลิกงานมา ก็มาต่อ บางมื้อเนาะค่ะ ไปเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ NangMew แน่ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ รักๆ และคิดถึงทุกๆ คนนะจ๊ะ งวดหน้ามันๆ อีกเด้อพี่น้องจ๋า ดูแลสุขภาพร่างกายดีๆ เนาะจ้ะเนาะ รักๆ และคิดถึง คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คนจ้ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ NangMew แน่เด้อค่ะ ไปละค่ะ